สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ดอนคิงคนหลังเขานะครับ เมื่อคืนนี้ครับ พ่อใหญ่ได้มาขึ้นตรงนี้นะครับ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มครับพ่อใหญ่ได้มาตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็นตัวใหญ่มากนะครับ ก็ได้ขึ้นตรงคูกันช้างนี่แหละครับ ตรงนี้จะติดกับห้างของผมเลยนะครับ นี่ครับก็ได้เดินมุ่งหน้าเข้าตรงป่าละเมาะนะครับ ผมก็ได้นอนอยู่บนกระท่อมนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ ก็ได้ยินเสียงพ่อใหญ่เข้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปตามดูรอยกันนะครับ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้โทรศัพท์หาผม บอกว่ามีช้างออกมาหากินด้วยกัน 5 ตัวครับ พอออกมาข้ามคูกันช้างมาก็ได้แยกกันออกหากินนะครับ นี่คือร่องรอยของเขาครับ ไปกันหลายทิศทางครับ ก็ตามกันวุ่นกันเลยครับ เมื่อคืนนี้ผมก็กับเจ้าหน้าที่ก็ได้แยกกันตามหาพ่อใหญ่กันนะครับ ก็จะมีเจ้าเบอร์ 11กับน้องคู่บุญ แล้วก็เจ้าเบ้ขวา เจ้างาซ้าย เจ้าสีดอฉีกนะครับ ได้ออกมารวมกัน แล้วก็แยกกันออกหากิน ก็ได้ออกมาตรงนี้แหละครับ เดินข้างป่าละเมาะไปเลยนะครับ ก็จะตามทิวป่ายาง ไปเรื่อยๆนู่นแหละครับ ฝั่งนั้นก็เป็นป่าอ้อยของผม ไฟจะเยอะครับ เขาก็เลยเดินหลบไฟที่กระท่อมผมมาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็จะตามไปเรื่อยครับ ตามที่เขากู้มันเสร็จแล้วนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วครับ ก็จะไปโผล่ฝั่งที่ทำเลนะครับ ตรงนั้น ไปดูเหตุการณ์ของเมื่อคืนกันครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าศาลาประชาคมของหมู่3นะครับ ศาลาประชาคม เร็วมากครับ ก็ตามกันตั้งแต่ป่าอ้อยผมนั่นแหละครับ มาจนถึงหลังด่านแล้วนะครับ ตอนนี้
ใช่ไหมไม่เหลือ ดูบ้านท้ายก็รู้เลยนี่ ครับ อ้อมไปทางไหนทีนี้
นี่เลยหลังฐานทาง
ไป
ก็ตามกันไม่ทันแหละครับ เพราะว่าเขาเร็วมากเลยครับพ่อใหญ่ตัวนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ ผมกับเจ้าหน้าที่ก็เลยได้แยกย้ายกันออกตามหานะครับ นี่ก็เป็น เจ้าเบ้ขวานะครับ ซึ่งได้ บุกเข้าไปในหมู่บ้านของชุมชนบ้านโคกเพชรเลยนะครับ
โอ้โหเข้ามาในบ้านเลยนะครับในบ้านของชาวบ้านนะครับผม
เจ้าหน้าที่ก็ กำลังช่วยกันผลักดันออกจากชุมชนนะครับ
เบรกขวานะครับ
กลับได้แล้วนะครับพ่อใหญ่ โชคดีนะครับ เบ้ขวา
วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ
ตอนเช้าผมก็ได้ไป สำรวจดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ มีร่องรอยกระทิงออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผมนอนอยู่บนกระท่อมนะครับ ได้ยินเสียงกระทิงร้อง หลายตัวมาก ผมก็เลย เดินไปสำรวจดูก็เห็นจริงๆนะครับ ตามคูกันช้างเต็มไปหมดเลยครับ เป็นกระทิงฝูง สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ทุกคนนะครับที่ติดตาม ดูคลิปของผม ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีความสุข ทุกคนครับ ก็ขอสวัสดีครับ